เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยฟอร์เรนไม่ตาย
ทำไมจะตายอ่ะ เสียดายอ่ะ
เติมครับ
ฟอร์เรนกับฟอร์เรนกับอิลูเมีย
เติมครับ
ฝากกลางหน่อยครับ ขอบคุณครับเวเลส เอ้ยสวยได้ป้อม ได้ป๋อมได้ป๋อม มาสามอยู่สามก็มาดีฟอร์เรน เวเลสเติมอีกหนึ่งก็มาดีฟอร์เรน ลูกมาจริงทีนี้ ตายหมู่มามาสวยอยู่นะตอนเนี้ย ตอนนี้นะ
ผมไปเติมให้ก็ได้ครับ
เกมมันกำลังมาต้องโฟกัสเกมนิดนุง อุ้ยอุ้ย ตัดดาวจับปุย
ลงนะครับ
โอ้แข็งจ้ะแข็งแข็งแข็ง สวยครับเย้เฮ้ เอ้ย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 เกือบโดนเอ้ย
ถ้าเราคิด
โอ้มัน flicker หนีแล้วไวโอ flicker หนีไปแล้ว แต่ดูเลือดดูเลือดเราด้วยถ้าไม่กลับบ้านเพชรว่าเพชรน่าจะตายอ่ะขอกลับบ้านก่อนละกัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจริง กลับบ้านก่อน สวยครับ เออนั่นแหละ ได้กันทุกคนแหละเนี่ยดูดิแต่ละคน
ฟอร์เรนไม่ได้ ต้องตัดเลือดถึงสู้ฟอร์เรนได้
ไปไปไปเวเลสเวเลสไปวิ่งเอาตาย เอาแพ้พอดี
ไปก็ไม่ทันแล้วครับ